เพชรยนต์สวัสดีค่ะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋ารถสวยเกรด A นะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีรถสวยๆนะคะ 4 ประตูมารีวิวให้ FC แล้วก็คนที่ติดตามน้องจ๊ะจ๋าทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบอกไว้เลยว่าเป็นรถไมล์หลักหมื่นนะคะ ราคาจับต้องได้ฟรีดาวน์นะคะ ตัวท็อปด้วย คันนี้บอกไว้เลยว่าฟังก์ชัน ออปชันมาเต็มทุกอย่างให้มาหมดเลย เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ ก็คือ Isuzu D-Max นะคะ ตัว 1.9 Z p r e t e c นะคะ เป็นตัวปี 2017 นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลล้วน คันนี้ก็เป็นเกียร์แมนนวล ซึ่งนะคะราคานี่บอกไว้เลยว่าสมค่าตัวมากๆเลยนะคะ ราคาไม่แพงเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าบอกไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะคะ ถ้าใครอยากรู้ราคาก็ติดตามฟังคลิปให้จนจบนะคะ ดูสภาพรถสวยๆไปพร้อมกันก่อนนะคะ วันนี้ก็เป็นช่วงเช้านะคะของวันอังคารที่ 25 นะคะ น้องจ๊ะจ๋ารีบมารีวิวรถอีซูซุสีสวย4ประตู ซึ่งสภาพบอกได้เลยว่าไม่ได้ต่างจากป้ายแดงเลยคันนี้นะคะ สภาพสวยจริงๆนะคะ คุณภาพเกรด A รถเดิมทั้งคัน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้นะคะ ตรงนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวนี้นะคะฟังก์ชันเขาให้อะไรมาบ้าง เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมได้พามาดูนะคะ เพราะว่า ไมล์นะคะคันนี้อยู่ที่ 45,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ซึ่งเป็นไมล์แท้ไมล์เดิม เป็นรถปี 2017 แต่ไมล์วิ่งเพียง 45,000 นะคะ เฉลี่ยดูวิ่งปีละไม่ถึงหมื่นโลเลยนะคะ ไมล์ไม่ถึงหมื่นโลด้วยซ้ำนะคะ ลูกค้านะคะอ่ะมาดูกันก่อนด้านหน้าได้ไฟตาลูกแก้วนะคะ ไฟ Daytime Running สวยๆ เดิมๆ ไฟตัดหมอกสีดำกรอบโครเมียมมาให้นะคะ ตรงนี้ทะเบียนสวยด้วยนะคะ ลูกค้าทะเบียนโอ้โห3ขอไข่ต่อเต่า 2990 นะคะ เป็นตัวท็อปซึ่งภายในนะคะสวยมากแต่ก่อนจะไปดูภายในเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าก็จะพาชมรอบคันนะคะ ว่ารถคันนี้นะคะ สภาพสวยขนาดไหน คือรถเนี่ยสภาพเกรด A แน่นอนนะคะ ก็คือคำว่าเกรด A รถจะไม่เคยผ่านการดัดแปลงแก้ไขใดๆมาทั้งสิ้นนะคะ รถจะเป็นสภาพเดิม สภาพเดียวป้ายแดงนะคะ สภาพที่ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการแก้ไขใดๆมานะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามาชมกันก่อนนะคะลืมบอกไปตัวนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวมุกนะคะ เป็นสีขาวมุกจากโรงงานของ Isuzu เลยนะคะ เป็นสีขาวมุกสีพิเศษนั่นเอง ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้ได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ยางปี 2017 มาพร้อมกับตัวรถ แต่ว่าถ้ายางเก่าแล้วถ้ามันเป็นลึกมากเกินไปนะคะ อาจจะเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์ให้นั่นเอง แม็กนะคะได้มาพร้อมขอบ 16อ่ะขอโทษทีค่ะ ขอบ 18 นะคะ ได้สกรู 6 รูดุมตรงกลางเป็นสัญลักษณ์ D-Max นะคะ ให้ดูกันชัดๆว่ารถนะคะ สภาพเดิมแบบนี้ คุณภาพสวยแบบนี้นะคะ ก็มีที่เพชรยนต์เท่านั้นนะคะ นี่คือสภาพในดิสเบรกนะคะ ตรงจานเบรกยังไม่มี รอย ตำหนิเลยนะคะผ่านการใช้งานเพียง 45,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ สภาพใต้ซุ้มล้อสภาพรถเดิมๆนะคะ รอยน็อตรอยเม็ดอาร์คทุกอย่างนะคะ สกรูทุกอย่างนะคะ อยู่ที่เดิมหมดจะไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะมีในส่วนของ บันไดทางขึ้นนะคะ จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบ ไม่มีรอยแตกรอยหักรอยร้าวนะคะ ซึ่งดูภายนอกนะคะ จะรู้เลยว่ารถสภาพคันนี้จะไม่ช้ำนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมใช้มือเดียว รถไม่ช้ำเจ้าของเดิมใช้มือเดียว ส่วนกระจกนะคะ มองข้างจะเป็นกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวมองข้าง ซึ่งตรงกระจกนะคะจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ตัดด้วยตัวรถตัดด้วยสีดำนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นพับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ก็ฟังก์ชันตัวนี้ให้มาครบนะคะ เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ แล้วก็ในส่วนของกันสาดตัวนี้นะคะ กันสาดก็ติดตั้งมาจากโรงงานเจ้าของเดิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อย ส่วนฟิล์มนะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นอยู่ที่ประมาณด้านข้างประมาณ 80 นะคะ ด้านข้าง 80 ด้านหน้าดูแล้วฟิล์มน่าจะอยู่ที่ 60 นะคะ หน้า 60 ข้าง 80 นะคะ อันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อย ส่วน QR code นะคะ กระจกตรงนี้นะคะ จะได้มาจากโรงงาน ซึ่ง ดูรู้เลยว่ารถจะไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการเปลี่ยนกระจกมานะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เปิดประตูจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ที่เปิดโครเมียมสภาพยังใหม่ๆนะคะ สภาพไม่มีรอยขี้กากไม่มีรอยสนิมเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้อีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ อันนี้คือสภาพตัวรถเดิมๆนะคะ ที่น้องจ๊ะจ๋าพยายาม present แล้วก็ รีวิวให้ลูกค้าแล้วก็ FC ที่ติดตามอยู่ทางบ้านนะคะ ได้ชมนะคะ อันนี้ก็คือสภาพของแท้ของเดิมน้องจ๊ะจ๋ารีวิวตามความจริงนะคะ เห็นแบบไหนน้องจ๊ะจ๋าพูดตามคลิปเลยนะคะ จะไม่มีการปรับแสงปรับกล้องแต่อย่างใดนะคะ คลิปที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตรงนี้ก็คือของแท้จริง ๆนะคะ สภาพเดิมจริง ๆนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนถ้าไม่เชื่อนะคะ ก็สามารถเข้ามาชมรถตัวจริงได้ที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ เข้ามาเลยนะคะ บริษัทเปิดทุกวันตรงนี้ น้องจ๊ะจ๋ายินดี standby แล้วก็รอ support ลูกค้ารอให้คำแนะนำรอให้คำ ปรึกษานะคะ กับลูกค้าทุกท่านนะคะอ่ะ มาดูในส่วนของไฟท้ายนะคะ ตัวนี้ไฟท้ายนะคะ ส่วนไฟท้ายไฟเบรกนะคะ จะเป็นแบบ LED นะคะ ในส่วนของไฟถอยแล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นในส่วนของหลอดไส้ แต่ตรงที่ไฟท้ายนะคะ เขาจะติดกรอบโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะ กรอบโครเมียมติดมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของ ฝาท้ายนะคะ ตรงนี้จะได้ไปในส่วนของติดเขาเรียกว่าติดปีกโครเมียมนะคะ มาให้ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วมีกล้องถอยหลังให้ที่เปิดประตูเป็นที่เปิดฝาท้ายเป็นแบบโครเมียมด้วยนะคะ แล้วตรงฝาท้ายจะมีสัญลักษณ์คำว่า Isuzu D-Max นะคะ อันนี้ก็สัญลักษณ์สติ๊กโลโก้นะคะ 60 ปี Isuzu แล้วก็สัญลักษณ์มาพร้อมด้วยตัว Z Price Tag นะคะ DDI นะคะ ตัวนี้นะคะ ในส่วนของบันไดทางขึ้นด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ สภาพเดิมๆนะคะ สีดำติดกับตัดกับสีโครเมียมนะคะ ซึ่งบ่งบอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ สภาพสวยเดิมแน่นอน 100% ใครที่สนใจใครอยากได้รถ4ประตูนะคะ ราคาก็สามารถจับต้องได้นะคะ ตัวนี้คือในส่วนของสภาพ liner ด้านหลัง กระบะ liner ด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นสีดำตัวนี้จะติดตั้งมาจากป้ายแดงเลยนะคะ สภาพไม่ช้ำสภาพไม่แตกไม่รุ่ยนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่ารถคันนี้จะไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะ รถคันนี้ไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งาน หรือว่าแทบจะไม่ได้ผ่านการบรรทุกมาเลยด้วยซ้ำนะคะ มาดูความเดิมในส่วนของน็อตท้ายนะคะ ฝาท้ายนะคะ ตรงนี้ก็ในส่วนของ น็อต สกรูทุกอย่างนะคะ อยู่ที่เดิมหมดรอยเม็ดอาร์คไม่มีรอยพ่นสี ไม่มีรอยโป๊สีนะคะ อันนี้คือรถยังไม่เคยผ่านการเปลี่ยนฝาท้าย ไม่เคยผ่านการ ชน ไม่เคยผ่านการโป๊สี ไม่เคยผ่านการเก็บสีเลยด้วยซ้ำนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A แบบนี้นะคะ ใครที่กำลังลังเลแล้วก็ตัดสินใจไม่ได้นะคะ คลิปนี้แล้วก็คันนี้ให้เป็นอีกหนึ่ง ทางเลือกให้ลูกค้านะคะ อีกคันหนึ่งเนาะ มาดูในส่วนของภายในนะคะ อันนี้คือภายในตัวนี้นะคะ จะได้คุมโทนด้วยสีดำนะคะ คุมโทนด้วยสีดำนะคะ สภาพรถเดิมๆแบบนี้นะคะ รถไม่ช้ำ แล้วก็ในส่วนของ พวงมาลัยก็ได้เป็น multifunction นะคะ เป็น multifunction พวงมาลัย3ก้านหุ้มด้วยหนังสีดำนะคะ ที่พับกระจกที่ปรับกระจกอัตโนมัติไฟฟ้า ส่วนเบาะตัวนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังเดิมๆจากโรงงานนะคะ ตรงเบาะหนังก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ ลายกราฟิกอยู่ตรงกลางนะคะ สภาพเบาะไม่ช้ำไม่ขาดไม่รุ่ยนะคะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้านะคะ เบาะเป็นปรับไฟฟ้า เพราะว่าเป็นตัวท็อปนะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันเขาจะให้มาค่อนข้างจะครบเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ คอนโซลตรงกลางนะคะ จะได้ในส่วนของจอ Navigator นะคะ มาให้เรียบร้อยมาพร้อมแอร์อัตโนมัติ และเกียร์แบบ manual หุ้มด้วยถุงหนังสีดำ ส่วนปุ่มสตาร์ทนะคะ ก็เป็น Engine Start แล้วนะคะ ก็คือเป็นกุญแจแบบ keyless นั่นเองนะคะ ไม่ใช่แบบไขเนาะ แล้วก็ส่วน Airbag ก็ให้มา ครบนะคะ ตรงนี้จากโรงงาน สภาพรถสวยคุณภาพเกรด A นะคะ ใครเห็นใครอยากได้นะคะ สภาพรถสวยขนาดนี้ไม่ช้ำนะคะ สภาพไม่ช้ำเลยจริงๆนะคะ ใครพลาดนะคะ ถือว่าใครพลาดนะคะ ถือเสียดายมากๆเลย สติกเกอร์นะคะ ตรงนี้เป็นแบบโครเมียมนะคะ จะเป็นแบบเหมือนพลาสแตนเลสนะคะ ตรงนี้แต่เจ้าของเดิมยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะ เจ้าของเดิมยังไม่ได้ลอกออกเลย อันนี้คือสภาพรถสวยๆเดิมๆเบาะหนังนะคะสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังก็ตรงกลางจะมีที่พักแขนให้ ตัวนี้จะมีที่พักแขนให้แล้วก็ มีที่วางแก้วน้ำให้ถึง2แก้วนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ให้2เบาะเลยด้านหน้า แล้วก็มีที่แขวนนะคะของอเนกประสงค์แขวนแก้วน้ำแขวนถุงพลาสติกไปตะลงตลาดนะคะ ตรงนี้ก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้ ส่วน headroom นะคะ ตรงหลังคานะคะ หรือว่าตรงศีรษะนะคะก็คือใหม่ๆ สภาพไม่ช้ำสภาพยังสวยไม่มีคราบสกปรกไม่มีคราบรอยเปื้อนนะคะรถคันนี้ไม่ช้ำจริง ๆนะคะ สวยมากนะคะ สวยจริง ๆนะคะ เสียงปิดประตูยังแน่น ๆนะคะ ประตูไม่ตกนะคะ ที่กันสาด พลาสติกยังอยู่นะคะ ตรงนี้ก็ฟังก์ชันได้ครบๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้องถอยนะคะ ด้านหน้าเบาะปรับไฟฟ้านะคะ ตรงนี้ถ้าใหม่กว่านี้น่าจะเป็นรถป้ายแดงแล้วนะคะลืมบอกไปนะคะ โฉมนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะโฉมนี้เขาเรียกว่าโฉมปี 2017 นะคะ ลูกค้า ปี 2017 นะคะโฉมนี้ไม่มีมาแล้วนะคะ ถ้าเป็นปี 2020 ขึ้นไปจะเป็นปี 2021 ขึ้นไปจะเป็นโฉม All New แล้วนะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นปี 2021 ขึ้นไปจะเป็นโฉม All New แล้วนะคะโฉมนี้จะไม่มีแล้วนะคะ ของป้ายแดงจะมีเฉพาะมือ 2 เท่านั้นนะคะ แต่ถ้าอยากได้มือ 2 คุณภาพเกรด A สภาพเหมือนป้ายแดงก็มาที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย ตอนนี้สภาพนี้นะคะ ราคานี้นะคะ ตัว4ประตู 1.9 ตัว Z นะคะ price tag ปี 17 มีแค่คันเดียวนะคะ4ประตูสีขาวมุก มีแค่คันเดียวเดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าจะพาไปดูรายละเอียดในส่วนของ ห้องเครื่องยนต์กันนะคะ พร้อมบอกราคาไปพร้อม ๆ กันค่ะ มาถึงสภาพเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ลูกค้าก็คืออันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะคะ ตัวนี้เป็น Isuzu DDI นะคะ เป็นระบบหัวฉีดนะคะ ลูกค้าอัตราการประหยัดน้ำมันนะคะ บอกไว้เลยว่าวิ่งไปกลับนะคะ 400 เมตร400 กิโล 800 กิโลนะคะ น้ำมันช่วงนั้นก็แค่ 2,500 ก็เอาอยู่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำมันราคาค่อนข้างขึ้นจะสูง แล้วก็ในส่วนของคานด้านหน้านะคะ คานด้านหน้ารถตัวนี้นะคะ ดูยังไงว่าไม่โดนเปลี่ยนนะคะหนึ่งเลยน็อต นะคะน็อตแล้วก็รอยเม็ดอาร์คทุกเม็ดนะคะ คานหน้าจะไม่มีรอยขันไม่มีรอยขยับหม้อน้ำนะคะ พัดลมต่างๆนะคะ สปริงนะคะ รอยน็อตตรงนี้ยังมีรอยสีแต้มมาร์กจากโรงงานนะคะ ทุกอย่างยังอยู่ครบหมดเลยนะคะสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะคะ ไม่ว่าแต่คันนี้นะคะ ทุกคันนะคะ รถจะเป็นสภาพเดิม แผ่นเพจนะคะ ยังพลาสติกยังอยู่แน่น ๆ อยู่เลย ยังไม่มีการดึงออกนะคะ ส่วนแบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้แบตเตอรี่แบบน้ำกรดนะคะ แบบน้ำนั่นเองนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่แบบกึ่งเนาะแต่ว่าจะเป็นแบบน้ำไปเลยนะคะ ส่วนตัวนี้แล้วก็แก้มซ้ายแก้มขวานะคะ จะไม่มีรอยขยับเลยนะคะน็อตทุกตัวอยู่ที่เดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์คทุกอย่างยังอยู่ที่เดิมหมดนะคะ ยังคมชัดยังลึกอยู่เหมือนเดิม จะไม่มีรอยพ่นสีโป๊สีน็อตกับฝากระโปรงนะคะ สภาพอยู่สมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ฉนวนกันความร้อนนะคะ ตัวนี้ก็ได้ไปพร้อมกับตัวรถนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงาน ฉนวนกันความร้อนก็อยู่ในสภาพเดิม สภาพที่ไม่มีการขาดการรุ่ยไม่มีรอยไหม้นะคะ แล้วก็ฝากระโปรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำเตือนหรือว่าข้อมูลการบำรุงรักษานะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงาน เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ เป็นฝากระโปรงเดิม ฝากระโปรงที่ไม่เคยผ่านการแก้ไขมา ถ้าไม่ได้ผ่านการแก้ไขมาแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยผ่านการชน ไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการทำสี ไม่มีการถอดกระโปรงไปทำสีแน่นอน นะคะ อันนี้การันตีได้นะคะ สภาพเครื่องยนต์เดิมเดี๋ยวให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ไมล์วิ่งเพียง 45,000 กว่ากิโลเมตรนะคะ ได้รถสวยขนาดนี้นะคะ ใครเห็นก็ห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องรีบตัดสินใจแล้วนะคะ เพราะว่าเซลล์ของบริษัทเพชรยนต์ค่อนข้างจะมีหลายท่านนะคะ 40 ท่านเลย ใครช้าคนนั้นหมดสิทธิ์ ใครเร็วคนนั้นได้เปรียบนะคะ เพราะว่ารถมือสองนะคะ เสน่ห์คือมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ รถมือสองนะคะ มีแค่คันเดียวเท่านั้น สเปคแบบนี้ทะเบียนนี้นะคะ จะมีแค่คันเดียวนะคะ ใครเห็นก็รีบๆเลยนะคะ ได้รถสวยคุณภาพเกรด A ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนอ่ะมาถึงค่าตัวกันบ้างนะคะ ค่าตัวคันนี้นะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 619,000 บาท ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะคะ ออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่าย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากให้น้องจ๊ะจ๋าช่วยเหลือและดูแลนะคะ ก็ติดต่อกันเข้ามา ถ้าผ่อนอยู่ที่ 72 งวดนะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 12,000 บาทนะคะ ถ้าอยากผ่อนระยะเวลายืดออกไปอีกเป็น 84 งวดก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 11,000 บาทนะคะสำหรับอัตรา rate การผ่อนคันนี้นะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ ลูกค้าน้องจ๊ะจ๋าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้จ๊ะจ๋าด้วยนะ เพื่อจะได้ทำคลิปแล้วก็การอัปเดตรถเข้ามาใหม่ของบริษัทเพชรยนต์ทุกวันสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า Isuzu D-Max ตัว 1.9 Z Price Tag นะคะ ตัวท็อปปี 2017 นะคะ ขอบคุณค่ะ